ครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาทำการ สุ่มรหัสไก่ตันนะทุกคนเออ รหัสไก่ตันที่ผมจะมาสุ่มวันนี้ก็คือ รหัสไก่ตันราคาสามสิบเก้าบาทนะทุกคน จะเป็นรหัสไก่ตันนี้เลยนะ นี่ครับเพราะว่าผมจะมาลุ้นเจ็ดหมัดนะทุกคนนี่ วันนี้ผมจะทำการมาลุ้นเจ็ดหมัดนะ ก่อนที่เราจะไปสุ่มกันเนี่ยเดี๋ยวผม จะทำการเติมเงินให้ทุกคนดูด้วยนะว่า มันเติมยังไงนะทุกคนเผื่อบางคนยังเติมไม่เป็นไงอ่าให้ทุกคนกดมาที่สามอันด้านบนนี้นะทุกคน แบบซ้ายนะซ้ายบนอ่ะ กดมามันจะเขียนว่าเติมเงินนะทุกคน อ่าเติมเงินปุ๊บ ทุกคนก็เลือกเอาเลยนะครับว่าทุกคนจะเติมแบบไหนนะทวน TrueMoney Wallet แบบเป็นอั่งเปาหรือว่าจะเป็น บัญชีธนาคารนะทุกคนแต่ของผมจะใช้เป็นบัญชีธนาคารนะ แล้วกดมาตรงนี้นะทุกคนแล้วให้คัดลอกตรงนี้ไปนะครับ คัดลอกอันนี้เป็นเลขบัญชีของทางร้านนะทุกคนแล้วก็ให้ทุกคนนะเอาไปวางปุ๊บแล้วก็ ทุกคนจะเติมกี่บาทก็แล้วแต่ทุกคนเลยนะทุกคน อ่าสมมติว่าทุกคนเติมมาแล้วนะ ก็กดมาที่อัพรูปนะทุกคน เพราะว่ามันจะให้เอาสลิปอะ ที่เราโอนอะส่งไปให้ทางร้านนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคนสลิป กดไปเลยนะกดไปหนึ่งครั้งนะ สมมติเนี่ยมันคือสลิปนะทุกคนผมกดเข้าไปแล้วปุ๊บ ทางร้านก็จะขึ้นแบบเติมเงินให้เลยนะทุกคน อันนี้ผมเติมไปแล้วนะโอเคเดี๋ยวเราไปทำการสุ่มกันเลยนะทุกคนว่า เราจะได้เจ็ดหมัดหรือเปล่านะทุกคนเออ ใครที่สนใจรหัสไก่ตันศูนย์บาทกับหนึ่งบาทก็สามารถมา จัดกันได้ด้วยนะทุกคนเพราะว่าเขา เอาไก่ตันหนึ่งบาทลงทุกสี่ทุ่มนะทุกคนเออสามารถมาดักกันได้นะครับเผื่อใครอยากได้นะ โอเคเดี๋ยวผมจะทำการสุ่มกันเลยเลยแล้วกันนะทุกคน อืมตอนนี้ผมมีอยู่สี่สิบสี่บาทนะทุกคนเออ <laughs> เพราะผมจะสุ่มแค่สามสิบเก้านะมาลุ้นว่าจะได้เจ็ดหมัดหรือเปล่านะทุกคนถ้าได้ถ้าได้โคตรดวงดีอะ มาโดซื้อเลยแล้วกันผมจะเข้าไปรีวิวให้ดูด้วยนะครับทุกคน อ่าตอนนี้ก็ทำการซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะทุกคน ถ้าซื้อเสร็จแล้วมันจะให้กดคำว่าดูข้อมูลนะ อันนี้เนี่ยผมซื้อนะทุกคนนี่ ไก่ตันหกเจ็ดหมัดปุ๊บ ให้กดดูข้อมูลนะ แต่ว่าผมจะไปกดให้ดูนะทุกคน นี่ก็เป็นรหัสที่ผมซื้อไว้นะทุกคนเออ ดูครับผมซื้อไว้เยอะนะทุกคนเออเกมแจกไงเกมแจก โอเคเดี๋ยวเราจะตัดกันไปในเกมนะทุกคนไปเจอกันโอเคก็ตัดเข้ามากันในรหัสนะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูพร้อมกันเลยดีกว่าว่าเราจะได้เจ็ดหมัดไหมทุกคนเออเดี๋ยวเขาเข้าไปดูนะ ถ้าไม่ได้เจ็ดหมัดผมแจกรหัสนี้เลยทุกคน ขอหนึ่งร้อยไลค์นะถ้าเกิดไม่ได้รหัสนะเอ้ยถ้าเกิดถ้าเกิดไม่ได้เจ็ดหมัดนะทุกคน ขอหนึ่งร้อยไลค์ผมลงใต้ใต้คอมเมนต์เลยเออถ้าหนึ่งร้อยไลค์ปุ๊บผมลงใต้คอมเมนต์เลยถ้าไม่ได้เจ็ดหมัดนะ โอเคเดี๋ยวเข้าไปดูเลย โอ้ยมึงไม่ได้เจ็ดหมัดนะทุกคนโอเคก็แจกเลยรหัสนี้นะทุกคนแจกใต้คอมเมนต์เลยนะถ้าถึงหนึ่งร้อยไลค์นะทุกคนฝากกันช่วยช่วยกันกดไลค์ด้วยแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวมารีวิวรหัสให้ดูนะทุกคนว่ารหัสนี้เราได้อะไรมาบ้างนะทุกคน โอเคก็จะเป็นหมัดคาราเต้นะโอ้ย mastery สี่ร้อยนะทุกคนน่าจะมีหมัด God Human นะถ้าเกิด mastery ไอหมัดตรงนี้สี่ร้อยนะ เออหมัดหมัด หมัด God Human ก็น่าจะมีเหมือนกันนะ โอเค ก็ไม่ได้แย่นะทุกคนเออถือว่าไม่ได้แย่นะ ก็มีไฮคงไฮคีมาให้ด้วยเลย แต่ mastery ดาบ ยังไม่มีนะ ผลไฟโอ้โห skill เดียว ตื่นด้วยนะโอเค โอเคทุกคน เราไปดู item ข้างในกันดีกว่านะว่า ว่ามันแบบว่ามี item โหดๆให้เราหรือเปล่าบ้างนะ แบบทดแทนเจ็ดหมัดที่เสียไปหรือเปล่านะเออมันไม่ได้ทุกคน โอเคเราไปดู item นะเฮ้ย item มาเฮ้ย หมู mastery แบบว่าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ฟาร์มมาเลยนะคนเออแต่ก็มียามะมาให้ด้วยเออ โอเคมีผ้าคลุม โอเคมีผ้าคลุมโอ้ยมีผลชาโดเลยนะคน เออมีผลแดงมาให้ว่ะผลหนึ่งนะทุกคน โอ้โหก็เอาเรื่องอ่ะถือว่าได้อ่ะทุกคน อ่า ใครสนใจอยากได้รหัสนี้นะทุกคนเออขอคนละหนึ่งไลค์นะ ว่าผมจะแจกเลยใต้คอมเมนต์นะทุกคน หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยไลค์เมื่อไหร่ปุ๊บผมลงเลย ผม ใส่รหัสให้เลยใต้คอมเมนต์ทุกคน รหัสนี้ใครอยากได้เออ แต่ใครถ้าใครไม่อยากได้ก็ก็ขอคนละหนึ่งไลค์อยู่ดีนะทุกคนเออเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนั่นเองนะครับ เออเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะทุกคน อ่า เฮ้ยก็ไม่ได้แย่นะทุกคนเออก็ราคาสามสิบเก้าบาทก็ได้ลุ้นนะเออได้ลุ้นนะทุกคน ไม่ได้แย่ไม่ได้แย่ถือว่า ไม่ได้แย่นะ โอเคเดี๋ยวฟาร์มฟาร์ม mastery ดาบกันนิดนึงนะทุกคน เดี๋ยวผมขอไปเปลี่ยนเป็นดาบ ดาบแชงคูดก่อนเออดาบเซเบอร์ก่อนเพราะว่า mastery มันน้อยไงเออมันจะได้แบบขึ้นไวๆทุกคน ใครเอาใครได้ก็เอาสามารถไปฟาร์มกันเองได้นะทุกคน พยายามมาแย่งเออเราได้เว้ย เออไม่ได้มาแย่งดีกว่ามันมาฆ่าเราดีกว่า โอ้เอาไปเลย ฆ่าหัวของข้าเจ้าไป ทุกคนดู mastery เรา โอเคเกือบห้าสิบเลยนะ เรื่องจัด อะไรมันจะเอาเรื่องขนาดนี้นะ เราพา mastery ผลไปดีกว่านะคนเออ เอาอะไรกันก่อนดีวะเอาผลไฟก่อนแล้วกัน โอ้ย mastery มันขึ้นไวดีนะเพราะว่ามันเป็นแบบ ผลไม่ค่อย ตึงนะ mastery มันแบบ นี่ไง มันจะรีมันขึ้นไว้แน่นอนอยู่แล้ว รอก่อนรอก่อน เดี๋ยวฟาร์มให้เลยเออใครได้รหัสไปจะได้ไม่ต้องฟาร์มมากนะ ฟาร์มไปก่อนเลย นี่ไง เชได้ skill บินมาแล้วนะทุกคน อ่าได้ skill สองมาด้วย เออเอาเรื่องอะ เอาดิได้ skill สองโอ้ยโอ้โหทุกคนได้ skill สามเนี่ย นี่ไงฟาร์มทีเดียว เออ ดูครับ มันจะรีบแค่ร้อยเดียวเองนะ แบบว่า ผลปีศาจอะใช้ครบทุกผลใช้ครบทุก skill แค่ร้อยเดียวเอง ฟาร์มง่ายอะเออ ก็ดีกว่าไปเริ่มใหม่อะสำหรับคนที่ไม่มีรหัสก็ เอาไปจัดกันได้ เอาไปใช้ได้นะคน ขอหนึ่งคนละหนึ่งไลค์นะ ส่วนคนที่มีแล้วก็ถ้ามันมีแล้วตึงกว่านี้ก็ ก็แบบปล่อยผ่านไว้ก็ได้นะทุกคน เออ แต่แบบคนไม่มีเขาอยากได้นะทุกคน คนมีโหดกว่านี้ก็ ไม่ว่ากันนะทุกคน โอเค เดี๋ยวผมฟาร์มให้นะ เออ เอาเอาปฏิตีผมตาย มันจะไม่รู้จักหมัดอัคคีเราใช่ไหมเนี่ย นี่ไงหมัดอัคคีเราอ่ะไงอ่ะ นี่ไง ยังไม่รู้จักหมัดอัคคีข้าเลย นี่ไง หมัดอัคคี ไอ้เตือน skill เดียวป่ะนี่ เตือน skill เดียวป่ะนี่ อันนี้ก็เอ้ยอันนี้ก็ใกล้จะได้แล้วนะเออ skill ดาบ แต่ผมจะเอาแบบผลปีศาจให้ก่อนแล้วกันนะคน นี่ไงหมัดอัคคี ส่วน fragment ก็มีตั้งหมื่นสามเลยนะทุกคนเออเงินตั้งเจ็ดล้านเนี่ย ไม่แบบไม่ขี้เหร่อะไม่ขี้เหร่สำหรับราคาเก้าสิบเก้าเอสามสิบเก้าบาท ผมว่าไม่ขี้เหร่อะทุกคน นี่ไงเฮ้ยทุกคนได้ยัง เฮ้ยใกล้ตายใกล้ตาย นี่ไง มาลาคี นี่ <laughs> แล้ว เฮ้ยใกล้จะได้แล้วทุกคน เจ็ดสิบละ นี่ไง อืม เราเราน่าจะไม่ได้อัพผลมาสุดนะทุกคนน่าจะเป็นแบบผลกระดาษอย่างละครึ่งนะส่วนมากน่าจะอัพมาเป็นแบบนี้นะผมก็ไม่ได้กดดูเหมือนกัน เราไปเปลี่ยนกันได้แต่เม้นก็มีให้เปลี่ยนนะทุกคนเออ แจกเลยครับใต้ใต้ใต้คลิปนะ ใต้คลิปนะ แจกครับใต้คลิป ถ้าหนึ่งร้อยไลค์นะทุกคนขอคนคนละคนละหนึ่งไลค์นะทุกคนช่วยกัน เพื่อแบบ เอาสนุกสนุกนะเอาเอาเอาฮานะคนขอคนละหนึ่งไลค์นะคน หนึ่งไลค์หนึ่งติดตามก็ด้วยก็ได้นะเออ ก็ดีเหมือนกันนะทุกคนหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามนะ ครับ มาดักที ไง ลงไปเลย นี่ไงอ้าวไม่ใช่ตัวไหน นี่ไง ลอยคือแบบว่าผมนึกอยากจะแจกก็แจกอะเออทุกคนถ้าใคร ถ้าใครติดตามไว้ก็โชคดีไปนะคน เออบางคนไม่ได้ติดตามก็ บางทีผมลงคลิปก็แบบว่า อาจจะพลาดไปก็ได้นะคนเออถ้าคนกดติดตามก็ถ้ามาดูคลิปแบบนี้ก็อาจจะมีแจกแบบนี้นะทุกคน มันแล้วแต่ผมอะเออผมอยากแจกอะ เพราะมันไม่ได้เจ็ดหมัดไงผมก็ให้ไปเลยแล้วกัน ของคนละหนึ่งไลค์นะคน เออหนึ่งร้อยไลค์ผม หนึ่งร้อยไลค์ปุ๊บผมลงใต้คอมเมนต์เลยทุกคน ตั้งหน้าตั้งตารอกันแล้วกันนะครับ ถ้าลงคลิปนี้ไป ไง นี่ไง เฮ้ยไอโปรมาอีกแล้ว โอ้ยมันจะมาแย่งเอ้ยทุกคนได้หนึ่งร้อยพอดี มันจะมาแย่งเราเอ้ยมันจะมาแบบ พี พี เราไง เออแต่เราไม่ได้เปิดอ่ะเออ เองจะมาทำงี้ไม่ได้ดูครับ จักรพรรดิเพลิง นี่ ทุกคนคลิปนี้ก็ เอาไว้เพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะทุกคนกับการ สุ่มรหัสไก่ตันราคาสามสิบเก้าบาทนะมาลุ้นเจ็ดหมัดก็สรุปว่ามันไม่ได้นะทุกคน ก็เอาเป็นว่าแจกแล้วกันนะรหัสนี้ ขอหนึ่งร้อยไลค์นะทุกคนช่วยกันนะ รหัสอาจไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับแต่ว่าถ้าครบร้อยไลค์ผมจะลงใต้คอมเมนต์เลยนะโอเคไว้เจอกันคลิปหน้าครับทุกคนไปละเจอกัน